ครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีนะครับ เกี่ยวกับการงัดยางนะครับ มาฝากเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ว่าผมใช้วิธีใดนะครับ กับยางที่มีขอบแข็งๆ นะครับ ว่าจะเป็นขอบ 14 ขอบ 17 ขอบ 16 ครับ ใส่ได้เบิดนะครับ ก็ใส่ได้ ถือว่าใส่ได้เยอะนะครับ ครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ครับ ต่อเลยนะครับ ครับ ผมใช้วิธีนะครับ ผมใส่น้ำยาซันไลต์นะครับ ผสมน้ำนะครับ น้ำยาซันไลต์ผสมน้ำนะครับ น้ำยาซันไลต์ครับ ผสมน้ำ ฉีดเข้าในขอบนะครับ ฉีดเข้าในขอบให้อ้อมเลยนะครับ นะครับ ฉีดเข้าจริงๆ นะครับ ฉีดเข้าในขอบนะครับ ไล่ๆ ให้อ้อมเลยนะครับ เข้าในขอบนะครับ เข้าในขอบนะครับ ครับ อันนี้ถ้ายางขอบมันแข็งซอยได้นะครับ ซอยได้ ยิ่งขอบอ่อนนี่ยิ่งงัดง่ายเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวมาชม อย่าตามผมนะครับ ยางมันสิอ่อนเลยนะครับ อ่อน เนื้อยางสิอ่อนทันทีเลยนะครับ สิอ่อนทันทีเลย งัดออกนะครับ นวดนวดจักหน่อยนะครับ หลังจากนี้เสร็จนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผม